สำหรับคลิปนี้นะคะมาดูดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังนะคะสำหรับชาวมังกรเมื่อดาวใหญ่ยกย้ายครบแล้วนะคะทิศทางในเรื่องดาวดวงใดที่ส่งผลดีนะในขณะเดียวกันชาวมังกรควรจะโฟกัสเรื่องอะไรถึงจะส่งผลดีกับดวงชะตานะคะสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกรฟังคลิปนี้ได้นะคะรวมทั้งผู้ที่เกิด 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องดวงกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ สำหรับชาวมังกรนะคะดาวประจำตัวนะคะเป็นดาวที่เดินค่อนข้างช้านะคะก็คือดาวเสาร์ดาวเสาร์นะคะย้ายมาอยู่ในเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองนะเรื่องผลประโยชน์นะคะเรื่องรายได้รายรับต่างๆนะดังนั้นดาวเสาร์นะคะอยู่ไปจนถึง 19 พฤษภาคมปี 2568 นะเรียกว่าเป็นการอยู่แบบระยะยาวนะคะส่งผลให้ชาวมังกรนะยังคงมีความโดดเด่นเรื่องเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองนะคะเรียกว่าเป็นจังหวะนะที่ ครึ่งปีหลังนะก็ยังคงเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองการหาเงินเรื่องผลประโยชน์นะคะรวมทั้งภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับการเงินก็เป็นดาวคู่มิตรของชาวมังกรด้วยส่งผลให้เรื่องการหาเงินนะมีความราบรื่นขึ้นนะคะหรือบางคนได้ไปเกี่ยวข้องกับงบประมาณการเงินนะก็ก่อเกิดเป็นงานเป็นรายได้นะหรือบางคนหาเงินเก่งขึ้นคล่องขึ้นนะคะรวมไปถึงการพบเห็นช่องทางในเรื่องการเงินซึ่งดาวเสาร์อยู่แบบระยะยาวนะคะดังนั้นอาจจะมีลักษณะการค่อยๆเป็นค่อยไปนะหรือว่าส่งผลได้แบบช้าแต่ยั่งยืนนะคะ ดาวประจำตัวในเรือนการเงินนะคะดาวราหูนะเป็นเจ้าเรือนการเงินนะเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะดังนั้นเป็นแนวโน้มว่าชาวมังกรจะไปเกี่ยวข้องกับการลงทุนนะเรื่องของการใช้เงินใหญ่เงินเยอะหรือคุณมีโอกาสได้หยิบจับรับเงินที่เป็นกอบเป็นกำนะบางคนก็ต้องใช้คำว่าเป็นก้อนมากขึ้นนะเนื่องจากอาจจะคิดใหญ่ทำใหญ่นะคะหรือว่ามีเหตุให้ต้องทำไปลงทุนไปหรือไปเกี่ยวข้องกับการบริหารการเงินที่แบบเข้ามาพร้อมกันหลายด้านหลายทางนะคะสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวมังกรนะคะเป็นดาวราหูนะคะซึ่งอยู่ในภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพันธุนะมาระยะเวลาหนึ่งนะคะจะมีการยกย้ายอีกครั้งนะในช่วง 17 ตุลาคม ปี 2566 ที่จะถึงนี้นะคะสำหรับดาวการเงินนะเมื่อไปอยู่ในภพเรือนพันธุนะเรียกว่าณช่วงเวลานี้นะคะยังคงให้ผลดีเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ สินทรัพย์นะคะเรื่องของการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องนะกล่าวคือก็คือคุณได้การเกื้อหนุนการสนับสนุนหรือได้ประโยชน์บางอย่างในเรื่องครอบครัวเรื่องสินทรัพย์นะคะบางท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอาคารสถานที่นะหรือแวดวงอสังหาต่างๆก็ถือว่าดาวการเงินก็ไปอยู่ในภพเรือนเหล่านี้นะคะมีโชคลาภจากยานพาหนะนะบางคนใช้ในการ เดินทางเพื่อค้าขายทำธุรกิจนะคะบางคนทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องยานพาหนะอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวข้องทั้งบ้านทั้งรถต่างๆเนี่ยถือว่ายังคงให้ผลดีไปจนถึงช่วง 17 ตุลาคมนะคะ หลังตุลาคมไปนะคะถือว่ารูปแบบในเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องแวดวงนะกล่าวคืออาจจะ มีการรวมกลุ่มรวมทีมเพื่อก่อเกิดอะไรใหม่ๆนะคะการทำงานที่เกี่ยวข้องกับ คนในเชิง network เชิงเครือข่ายหรือว่าเกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรสมาคมอาจจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะกับเรื่องการเงินการทองของชาวมังกรนะคะ การขยับขยายการงานหรือธุรกิจไปในแนวทางที่มีคนมาช่วยขายนะหรือว่ามีตัวแทนต่างๆนะลักษณะนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ดาวการเงินของชาวมังกรนะคะจะย้ายไปในช่วงปลายปีนะคะมีความก้าวหน้าในเรื่องการหาเงินนะในระบบเครือข่ายระบบบอกต่อนะคะหรือว่าคุณมีความก้าวหน้าในเรื่องของหมู่พวกสังคมแวดวงนะมีความกว้างขวางขยับขยายมากขึ้นนะคะสำหรับจุดโดดเด่นในดวงชะตาของชาวมังกรนะคะในช่วงนี้นะไปจนถึงสิ้นปีนะคะก็คงจะยังคงเป็นดาวที่อยู่ในภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับพันธุนะคะดาวพฤหัสนะคะที่มาอยู่ในภพเรือนนี้นะคะมีความเป็นปทุมเกณฑ์นะคะแล้วก็เป็นอัมพุเกณฑ์ให้กับชาวมังกรด้วยนะการที่มีเกณฑ์2อย่างก็หมายถึงว่าในช่วงรอบปีที่ดาวพฤหัสให้คุณประโยชน์นะคะก็คือ19เมษายนถึง30เมษายนปี2567นะกินระยะเวลา1ปีโดยประมาณนะคะมีโอกาสนะตั้งหลักตั้งฐานเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะเรื่องของการทำอะไรแล้วสำเร็จขึ้นมานะแล้วก็อยู่กับมันไปได้ระยะหนึ่งนะคะในเรื่องการทำมาหากินการได้เงินนะคะรวมไปถึงการได้สินทรัพย์อะไรใหม่ๆก็ได้นะอาจจะหมายถึงย้ายบ้านย้ายช่องแล้วมีที่อยู่ดีขึ้นนะคะเรื่องของการได้ยานพาหนะใหม่นะหรือคุณมีโชคลาภการสนับสนุนจากเรื่องครอบครัวเครือญาตินะแบบสม่ำเสมอในช่วงปีนี้นะคะ สำหรับดาวพฤหัสนะคะอยู่ตรงข้ามกับเรือนการงานดังนั้นก็ส่งผลดีได้ทั้งเรื่องงานเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องสินทรัพย์ เรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของความลงตัวทางครอบครัวนะเรียกว่าเป็นจังหวะที่ดวงดาวส่งผลดีกับชาวมังกรทีนี้จะดีมากดีน้อยของแต่ละท่านนะย่อมแตกต่างกันนะคะเพราะว่าปัจจัยในเรื่องพื้นดวงนะเรื่องจุดอ่อนจุดแข็งในดวงชะตาของคุณก็มีส่วนสำคัญด้วยนะคะ สำหรับจุดผันผวนในดวงชะตานะคะก็ดูจากดาวมฤตยูนะดาวมฤตยูเป็นดาวพลิกล็อกดาวผันผวนรวมทั้งบรรดาเรื่องโชคลาภแบบคาดไม่ถึงก็ได้เหมือนกันดาวมฤตยูนะคะประจำอยู่ในภพเรือนปุตตะของชาวมังกรนะเกี่ยวเนื่องจากเรื่องโชคดีนะคะเรื่องโชคลาภนะเรื่องของการเสี่ยงโชคเรื่องของบุตรหลานบริวารต่างๆเมื่อดาวผันผวนไปอยู่ในภพเรือนนี้นะคะมันก็คือความเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองนะบางท่านเกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกี่ยวเนื่องจากบุตรหลานหรือบริวารนะคะเมื่อดาวแบบนี้นะคุณก็ระมัดระวังเรื่องการใช้บริวารนะคะเรื่องการตรวจสอบตรวจตาเรื่องการเงินผลประโยชน์หากคุณใช้บริวารเยอะๆนะคะรวมไปถึงความเปลี่ยนแปลงอาจจะเกิดขึ้นกับบุตรหลานของคุณนะเช่น เปลี่ยนแปลงอาชีพนะโตขึ้นแล้วนะหรือว่าอยู่ในจุดหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะหรือคุณมีภาระเรื่องของการเลี้ยงดูอุปการะก็ได้นะคะ นอกจากนี้ดาวมฤตยูยังส่งผลกับเรื่องของเสี่ยงโชคลงทุนนะเมื่อดาวผันผวนนะคะอยู่ในภพเรือนนี้นะคุณก็ ต้องระมัดระวังนะเรื่องเงินใหญ่เงินเยอะเงินก้อนในการจะลงทุนใดๆก็ถือว่ามีดาวพลิกล็อกอยู่คุณต้องดูสภาพแวดล้อมทางธุรกิจให้ดีนะคะการลงทุนร่วมหุ้นนะคะหากหลีกเลี่ยงไม่ได้นะก็ถือว่าคุณอาจจะค่อยเป็นค่อยไปนะดูว่า ดีจริงหรือเปล่าคนที่มาร่วมชักชวนต่างๆนะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหนนะคะ เรียกว่าเป็นจุดที่ชาวมังกรจะเกี่ยวข้องผลประโยชน์การเงินมากขึ้นแต่เมื่อมีดาวผันผวนอยู่ในเรือนลงทุนคุณก็ต้องดูให้ละเอียดรอบคอบกับเรื่องการลงทุนการทำสัญญาต่างๆนะคะอย่างไรก็ดีดาวมฤตยูเล็งภพลาภผลนะบางครั้งมีโชคลาภแปลกๆอยู่บ่อยนะคะไม่ว่าจะจากเรื่องออนไลน์จากเรื่องเทคโนโลยีนะรวมทั้งมักมีลาภแปลกๆเกิดขึ้นนะคะในช่วงระยะเวลา7ปีนะคะจากปี 2566 เป็นต้นไปเท่ากับในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะชาวมังกรมีความโดดเด่นนะในเรื่องของความมุ่งมั่นในเรื่องการงานการบุกเบิกนะคะเรื่องของการตั้งตัวตั้งหลักสร้างฐานะต่างๆนะถือเป็นจุดโดดเด่นนะคะสำหรับจุดโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเรื่องการเรียนการศึกษานะคะเรื่องการศึกษาต่อการขอทุนลักษณะนี้นะคะเรื่องของการได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีขึ้นนะใครที่ทำงานแล้วต้องอาศัยการอนุมัติการตรวจสอบผลงานต่างๆนะคะถือว่าในปีนี้ก็เป็นจุดที่ดีเหมือนกันนะคุณอาจจะได้รับการสนับสนุนแบบลับๆจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ สำหรับภาพรวมสุขภาพนะต้องถือว่าดาวประจำตัวนะคะอยู่ในเรือนการเงินนะแต่ตรงกันข้ามนั่นก็คือภพมรณะนั่นเองนะคะชาวมังกรก็อาจจะมีการหันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพมากขึ้นก็ส่งผลให้มีค่าใช้จ่ายเรื่องวิตามินการบำรุงนู่นนี่นั่นนะคะอาจจะเป็นได้นะรวมไปถึงนะคะถ้าพูดถึงโรคภัยไข้เจ็บก็อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องกระดูกเรื่องเส้นเรื่องฟันเรื่องกล้ามเนื้อนะคะปวดแข้งปวดขานะหรือว่าปวดคอบ่าไหล่ปวดหลังลักษณะนี้นะคะก็อาจจะวนเวียนกลับไปกลับมาได้เนื่องจากดาวเสาร์เล็งภพมรณะค่อนข้างกินระยะเวลานานนะคะสำหรับในแต่ละเดือนนะคะก็มีดวงดาวจรก็คือจรรายเดือนนะบางครั้งก็มาเป็นคู่ศัตรูบางครั้งก็ส่งเสริมเป็นราชาโชคก็มีนะคะดังนั้นเรื่องของความช้าความเร็วในแต่ละเดือนนะในเรื่องความสำเร็จเรื่องกิจการงานการเงินต่างๆนะคะก็เป็นองค์ประกอบที่เดินอยู่ตลอดเวลานะในแต่ละเดือนนะคะก็สามารถติดตามรับฟังการอัปเดตดวงชะตารายเดือนได้ที่ช่อง Hora59 เช่นกันนะคะให้เป็นข้อมูลไว้นะคะเป็นภาพกว้างภาพรวมนะในเรื่องดวงชะตาของชาวมังกรนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะขอฝากผู้สนับสนุนช่องของเรานะคะเป็นสะพานบุญนะคะให้คุณได้ทำบุญได้โดยง่ายนะอยากจะอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าให้กับบรรพบุรุษนะคะหรือคนที่เราเคารพรักนึกถึงนะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ หรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะ ผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะ จากราคา 159 บาทนะคะ พิเศษสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปนี้เพียง 120 บาทเท่านั้นนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะ หรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะ สามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะ ส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะ เป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ @boon59 นะคะ มีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะ หรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะ การปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ ได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่ เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลันนะคะ